เดี๋ยวนะ อืม วันนี้ เออวันนี้ วันที่ยี่สิบเจ็ดต้องไปฉีดวัคซีนนี่หว่า เออแล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่วะเนี่ย อืม วันที่เท่าไหร่นะ เออ อืม ดูก่อน <gasps> นี่มันวันที่ วันนี้วันที่ยี่สิบหกนี่หว่า แล้วพรุ่งนี้ก็ต้องไปฉีดวัคซีนอ่ะ โอ้ยจะบ้าตายเลย ตามนั้นละค่ะ พอ งานวันพรุ่งนี้หนูอาจจะไม่ได้ทำคลิปนะคะ ก็วันพรุ่งนี้ต้องไปฉีดวัคซีนนี่นะ อ่าฮะฮะอาจจะแขนบวมและอาจจะไม่ทำคลิปนี่ได้นะคะ งั้นวันพรุ่งนี้หนูไม่ได้ทำคลิปนะคะ ขอโทษด้วยนะ ไปละค่ะเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ คือต้องไปฉีดวัคซีนนะคะและขอบคุณสำหรับผู้ติดตาม หกสิบหก คนนะคะ ไปแล้วค่ะ บาย